บัดนี้เฮาจักทำนายให้เห็นทางจักสะหน่อย พอให้ฮู้แห่งพื้นภายสอยศาสนาก่อนเด อันว่าพันที่หนึ่งนั้นคนเฮาสูงเพียงหกศอก อายุบอกให้ฮอดดอย จนถึงเฒ่าแก่ชรา ไผผู้มาก่อสร้างทางแห่งกุศลหลาย บุญหักไม้มาปองคุ้มครองยิ่งยืนมั่น นานไปทนทันได้ประมาณถึงแสนโกศาส สายญาศรัทธาแก่กล้าในการสร้างส่วนบุญ บุญคุณของส่วนนี้และอยู่ทรงตามสนอง เป็นทองทั้งผู้ทาน มั่นใจทั้งคนให้ จิตใจใสเสมือนแก้วทั้งสองบ่หันเปลี่ยน ความเพียรในเรื่องนี้เป็นแท้ลังขาดหมาย ข้าจักไล่กายกรรมติดต่อตามการก่อนแล้ว ตามตำนานขานไขกล่าวมามีไว้ คันว่าศาสนาล่วงได้ในขวบของหอยปี พวกภิกขุวัดสีบุตรล่วงเกินวินัยเจ้า เอาแต่ใจตนแท้เฮ็ดไปทุกทา วัตถุทะสาสืบบอกไว้ ในนั้นบ่อยากขืนแท้แล้ว คันว่าศาสนาล่วงตื่นสองหอยดวงสิบแปดปี ฝูงหมู่ซุมเรียลาถี จะก่อการวายบุญ หวังจักปุ่นปกไว้วินัยองค์พุทธบาท บังอาจกดขี่ขวาม วินัยเจ้าให้ต่ำลง แล้วย่อยงวินัยตนขึ้นไขปองปีนว่า หาประกาศยกย่องย่อขึ้นดีกว่าเขา คันว่าศาสนาดวงเข้าสองร้อยสามสิบหกปี เจ้าศรีลังกาก็เชิญเอาพระมหาโพธิ์ศรีเจ้า และนางคมิตาเทรีเจ้าลงสะเพาไปไว้ที ย้อนมีศรัทธาก่อสร้างหวังจะให้รุ่งเรืองแท้ใด บ่ให้ศาสนาสิ้นเรื่อง ให้เฮืองหุ่งเจริญไกล คันว่าศาสนาได้ล่วงไป สี่ร้อยสามสิบ ปีนั้น สำคัญสงฆ์บ่อายหน้าต่อธรรมาพระองค์กล่าว เอาสุรากามคุณกาเว้า เฮโรอีนพร้อมใส่ถุง บางองค์พบหอไพ่ใจเป็นบาปทางวัตถุ บางองค์ดูลายมือหมู่สีกาตามก้น บางองค์วนนำเรื่องกามคุณมุ่งมาน บางองค์ต้านต่อผู้อื่นได้สอนตนแท้แต่บ่เป็น ความเพ่งเล็งสิ่งนี้มันผิดพลาดของธรรม แต่อาธรรมพาไปมนุษย์คนมองข้าม ในนามพระองค์สอนไว้มีในทุกๆที ศาสนาบ่เสื่อมดิ่ง แต่คนนั้นเสื่อมใจ เพราะว่าศาสนาล่วงได้ถึงห้าร้อยขวบปีปลาย ภิกขุณีจะสูญหาย บ่ได้ยังเหลือค้าง ยังแต่เพียงซุ่มเสื้อฝูงหญิงทุกหมู่ ย้อนหาผู้ปฏิบัติศีลบ่ได้เหมือนดามดังเดิม ความสิ้นสุดเริ่มบ่อนหันบ่มีต่อภิกขุณี มีแต่เพียงแม่ขาวนางซีต่อไปในวันหน้า คันว่าศาสนาดวงใด หกร้อยสิบแปดปีปลาย หลายพวกหมู่เดียรถีคนนอกวงพุทโธเจ้า พากันปลอมตัวเข้าในคองพุทธบาท ตนบังอาจเฮ็ดชั่วช้าขายศาสนาทิ่มแบบบ่เห็นแท้แล้ว ล่างพวกนั้นฆ่าเนื้อทั้งเป็ดไก่ปูปลา เอามาเป็นอาหารกินกอมเคียงไหเหล้า บางพวกเมานำดินการพนันขันต่อ มีตบดินหมากกะต่อมวยปั้มเข้าสู่อัน บางพวกนั้นก็ดิ้นเรื่องเครื่องมวลวงดนตรี ฮ้องเพลงลำทำสีซอแบบบ่อายชาวบ้าน บางพวกบานใจเดี่ยงทั้งงัวควายเป็ดไก่ หากำไรเข้าใส่ท้องเงินคำแก้วใส่กระเป๋า เฮาจะเว้าเรื่องนี้อรหันต์เกิดบ่มีหลาย หลายแต่เพียงปุถุชนต่อไปภายหน้า จึงได้มาทูลเจ้ากษัตริย์ลังกาขับไล่ ให้พวกเดียรถีเหล่านี้หนีแท้เที่ยวพลันท่านเอ๋ย ศาสนาพันปีนี้แท้แน่วแน่ยังมีอรหันต์ คันไผเพียรทำบุญสิเราเป็นคนหู เพราะว่าจอมใจอยู่สัพพัญญู นั่นยังอยู่ คุณจอมไตเข้ากอบกู้องค์พุทโธเจ้าก็อยู่เฮียง แต่ว่าอย่าเว้าเกี่ยงเพียงพวกเดียรถี จะมีการบนแซวญาติซีพระธรรมเจ้า คนหูเบาฟังคำเว้าก็เอาตนไปทางซัว หูตัวไว้แต่มื้อนี้ที่ถ่ายบ่กินแหนงดอกนา ศาสนานั้นบ่แลก ย่านมันแดงใจคน อกุศลมันมีหลายเปรตสุรกายเต็มบ้าน คันว่ามีสติตั้งคุณศีลธรรมก็มุ่งเลื่อม อธรรมเสื่อมทิ่มแท้ ถ้าคุณธรรมนั้นเที่ยงตรง ยังมีองค์เอกเจ้าพญาธรรมใหม่จะมาถึง เพิ่งดวงกายพันปีแม่นว่ามีมาแท้ สีธรรมาโสกาเนจอมธรรมาเผยแผ่ ปิดแก่ความเน่าหายให้หายเข้าสู่ห่มโพ อโศกานิหูปโก โตต่อโพธิสัตว์ ขัดเอาคนมีศีลธรรมสืบต่อไปภายถ่าย บริวารหลายเดือนดนเป็นคนบุญลงมาซอย ฉะนั้นศาสนาจึงบ่สวย ย่านแต่คนนั้นตามใจ อโศกานีไล จะเป็นใหญ่คนเห็น เป็นผู้มีศีลธรรม หับเอาคำสอนเจ้า ขุดเอาธาตุเจ้าจอมไตขึ้นจากต่ำ ตีนทาลังต่ำพื้นหัวเมืองเจ้าธาตุพระองค์ ขุดลงไปใต้กอง ในบอนห้องดินถม จุ่มจมตอนคนอาธรรมเหยียบย่ำเฮาลงพื้น เอากลับคืนมาล้างสะสมความสะอาด ก็เป็นถาดใหญ่น้อยสมผู้กวางอยู่ต่างแดน แม่นว่าบอกฮับฮู้ไล่แปดหมื่นหมู่พันเมือง เรื่องลือในชมพูไข ไล่ก็เป็นเจดีย์ไว้ พระก็ใจใสสร้างสลองเจดีย์ทั้งแปดหมื่น มหาชนมาเดินล้นชมท้าวตลอดไป กำหนดฉลองนั้นได้ เจ็ดปีขวบเจ็ดเดือน คืนเจ็ดวันภายหลัง ขวบครบงานฉลองตั้ง มีทั้งเททานพร้อมปุนแปงทั้งตกแต่ง พระสงฆ์เฮาบ่แห้งแล้งเททานให้สู่แจ แม้นแต่องค์เอกเจ้า เขาซาอรหันต์ เป็นพันๆองค์มานพกราบถวายประนมไหว้ ศีลทานเททานให้สมใจทุกๆเหล่า เช้าค่ำเต้าซื่นซ้อยสมแท้ปรารถนา คันว่าสักการะล้ำละลูดวงสังขารกาย ภายหลังลับขันไปก็เกิดในสวรรค์ฟ้า มีฝูงเทวดาล้อมหลายพันหลายหมื่น ส้มซื่นศีลส่วนสร้างสำราญไหลตลอดไป วิมานคำนั่นบอกไล่ประทับอยู่เมืองสวรรค์ ความสำคัญของคนดีก็เรามีคือแนวนี้ ศาสนามีคนสร้างทางสวรรค์ไปก็ง่าย คนบาปหลายใจหกเหืออเวจีพุ่นบ่อนพักเศร้า คำสอนเฮาบ่เข้าข้างทางแห่งของไผ เป็นไปตามศีลธรรมฮีตคองที่มีไว้ สัจจังเวอมตะวาจาให้ ไปทางใดก็ยังซื่อ ไผถือผู้นั้นได้ ใจความนี้บอกจริง ปุคคลาธิฐานให้ฮู้คือการอยู่ของกฎหมาย เขียนบรรยายลงไป เพื่อปฏิบัติสร้าง ไปตามทางบ่ผิดเป้ากฎหมายเฮาก็มั่นแก่น ถ้าบ่ปฏิบัติแท้ๆ คือเงาปีนหลอกเจ้าของ ไผผู้พิจารณาถูกต้องทุกส่องบ่ผิดหวัง อจีรังจะคงตน บ่หมุนหมองภายท้าย อยู่ไสก็เป็นนายตนได้ คันจริงคิดที คำสอนมีบอกให้ฮู้ สูเจ้าจงหำเพิงแน่เด้อ ເບິ່ງໃຫ້ຄັກແລ້ວຮູ້ໃນຫຼ່ຽມຂອງກົດໝາຍ ບັນລະຍາຍເປັນມາດຕາຄ່າກະທຳຄົນສ້າງ ເໝືອນກັບທາງຈອນຍ້າຍໄປມາທຸກໆບ່ອນ ຍ່ອມມີທ່ອນຂວບປ້າຍຕັນໄວ້ຢ່າຝ່າຝືນ ຖ້າວ່າໃຜລື່ນລົ້ນພົ້ນທີ່ອັບປະມາໂທ ກໍພາໂຕຕ່ຳຂຸມມອດຊີວາຍໄປໄດ້ ພະທຳເຮົານຳໃຊ້ທຽມກັນສະເໝີຫຼັງ ຄຳສັ່ງສອນທຸກພາກຂໍ້ເຮົາມີໄວ້ກໍຫຼັງກັນ ຄັນວ່າທ່ານນັ້ນປັ້ນໝັ້ນໃຈຕໍ່ໃນຄຳສອນ ເບື້ອງບົນພອນສະຫວັນພະກໍຮັບອົມເອົາທ່ານ ຄັນໃຈບານໃນເປື້ອນກໍເໝືອນທຳຄວາມຊົ່ວ ຕົວບໍ່ຕາຍແຕ່ເນົ່າເປື້ອນ ຕາຍແລ້ວຊິຢູ່ໃສເດນໍ.